นี่นะ สมมติเรายกของบ่อยๆนะ นี่ดูนะ นี่ยกของ ยกของ ยกของ โอกาสที่หมอนมันจะปิ้นออกมาเนี่ย ปุ๊บ ถ้ามันยกผิดจังหวะ แล้วตรงนี้มันเกิดการแตกเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะปุ๊บ มันก็จะไปกดทับเส้นประสาทเนี่ยแหละฮะ ยกของหนัก หรือยกน้ำหนักเยอะๆ บางทีเล่นเวทผิดท่าเนี่ยฮะ ปุ๊บ หมอนรองกระดูกแตกทับเส้นประสาท ปวดร้าวลงขา ก้มปุ๊บปวดต้องยืนตลอดเวลาถึงจะดีขึ้น หรือบางคนต้องนอนมา บางคนไอ ไอเป็นไง ไอความดันข้างในสูง ไอ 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 จาม แรงๆ ก็เป็นได้ ต้องระวังด้วยนะ ใครจะไอจะจามก็เบาๆ จะยกของก็ย่อลงไปเยอะๆ แล้วก็ระวังให้น้ำหนักเนี่ยมันมาลงด้านหลัง พอลงด้านหลังปุ๊บนี่ดู น้ำหนักลงด้านหลัง มันปิ้นไม่ได้นะ น้ำหนักมันลงด้านหลัง น้ำหนักมันจะไม่ไปลงด้านหน้า ถูกไหม เพราะฉะนั้นหมอนมันก็จะไม่ปิ้น ก็จะไม่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ